สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET ในช่วงเช้าของวันที่ 26 นี้นะครับ SET ปรากฏว่าบวกเขียวอือเลยนะครับ บวกไป 6.66 จุดนะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ 1,191.59 จุดนะครับ ถือว่า sideway เกือบขึ้นมาเกือบ 1,200 จุดนะครับ ตลาด MAI นะครับ บวกอยู่ 0.72 จุดนะครับ ราคาที่ 247.89 จุดนะครับ ถือว่า sideway ตามกันมาติดๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่า SET บวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาใน 5 หุ้นตัวแรกใน Top Money In นะครับ มีตัวใดบ้างนะครับ ก็ ช่วงเช้าก็จะเป็นของ Delta นะครับ Delta อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดราคา Delta บวกตั้งแต่ 3 จุดเลย3 บาทขึ้นไปเนี่ย SET จะบวกนะครับ เพราะนั้นวันนี้ Delta ก็เลยนำหรือว่าชักจูงทำให้ราคาของ SET บวกขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่า Delta วันนี้บวกขึ้นไป 4 บาทนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินทั้งสิ้น 363.24 million นะครับ ถือว่ากลับขึ้นมารุนแรงทีเดียวสำหรับเดลต้าพุ่งกลับขึ้นมาอยู่ที่ 74 บาทนะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเดลต้าก็ติดลบอยู่ 51% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 10%นะครับ แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 4.59%นะครับ PE อยู่ที่ 46.11 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 0.66%มี EPS ที่ 1.52 สตางค์ต่อหุ้น หรือกำไรสุทธิอยู่ที่ 1.52 สตางค์ต่อหุ้น เราก็เคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เดลต้าก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เมื่อวานก็พุ่งขึ้นมา แต่ว่าบวกเล็กน้อยนะครับ ราคาก็บวกขึ้นมา แต่ว่าวันนี้ก็ sideway ขึ้นมาอย่างเยอะทีเดียวนะครับ มาตั้ง 4 บาท 25 สตางค์และยังคงพุ่งขึ้นต่อนะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ จากเดลต้าก็จะเห็นว่าราคาก็กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ แนวโน้มกำลังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับเดลต้าแล้วก็เขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับเราดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้น ค่อยๆยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาของ Bollinger Band ก็คือ sideway ไปด้านข้าง ราคาดีดกลับพุ่งขึ้นมานะครับ ดูเหมือนว่าจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวแนวทดสอบแรกก็คือเส้น linear regression ด้านบนนะครับ อาจจะไปทดสอบที่เส้น linear regression ด้านบนที่ราคา 105 บาทนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น200วันที่ราคา 112 บาทนะครับ อันนี้อาจจะนะครับท่านนักลงทุนครับ ใช้คำว่าอาจจะนะครับ แต่ว่าแนวโน้มนั้นค่อยๆ เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ โดยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ มี volume เข้ามานิดหน่อยนะครับ มี volume เข้ามาที่ 19.30 million นะครับ RSI Sideway up ขึ้นไปที่ 42 MACD ยังคง Sideway ขึ้นไปแต่อยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ROBB ก็ Sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคากำลังจะ สบายหรือราคากำลังจะ up ขึ้นไปหรือเก็งกำไรต่อไปนะครับท่านทุนก็โปรดดูดีๆนะครับ ถ้าราคาย่อให้ช้อน ถ้าราคาพุ่งให้ตัดสินใจในการ cut loss หรือว่า ให้ตัดสินใจในการพิจารณาทำกำไรต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่ท่านนักลงทุนก็ต้องฉวยโอกาสให้ดีๆนะครับ รู้เขารู้เรานะครับใจเย็นนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับก็คือตัว CCET นะครับ วันนี้ CCET บวกขึ้นไป 0.40 สตางค์นะครับ มีนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 89.60 million นะครับ ถือว่า ก็เยอะทีเดียวสำหรับ CCET นะครับ เกือบ 100 million นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 6.55 บาทนะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบก่อนหน้านี้ก็คือว่า CCET มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปและราคากำลังจะเป็นกำไรสูงสุดนะครับ โดยดูจาก 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ลบไป 32% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 6% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมา 4.8% นะครับ PE ที่ 24.69 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 3.25% มี EPS ที่ 0.25 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์นะครับ ทำไมถึงต้องสนใจ CCET เพราะแนวโน้มของการทำกำไรนั้นมากทีเดียวนะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับว่าราคาของกราฟนะครับ ถ้านะครับสูงสุด ลงมาแนวต้านแนวรับล่างสุดคือเส้น200วันนะครับ เมื่อเส้น200วันเป็นแนวต้านหรือแนวเด้งสำคัญ ราคาก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วกรอบสูงสุดของ ความสำคัญของเขาหรือแนวต้านสำคัญก็คืออยู่ที่เส้นด้านบนของกรอบ linear regression นะครับ โดยนะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ 6.50 ใช่ไหมครับ 6.50 แต่ถ้าเขาจะทำกำไรเขาจะทำกำไรพุ่งไปที่ 12 บาทนะครับ จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ อาจจะไปที่เอาไปที่ตอนนี้ราคาย่อลงมาเหลือ 9 บาทนะครับทุกท่านครับ ขออภัยนะครับ ราคาย่อลงมาเหลือ 9 บาทนะครับ คือเขาจะทำกำไรขึ้นไปที่ 9 บาทนะครับ จุดสูงสุดนะครับ 9.5 บาทกว่าๆนะครับ ก็จะ ตอบแทนนะครับ เดิมทีเราก็เคยเห็นแล้วว่าราคาเขาจะไปที่ 12 บาทนะครับ กรอบ linear regression นะครับ แต่ตอนนี้ราคาย่อลงมาที่ 9 บาท เพราะฉะนั้นจาก 6.50 บาทไปที่ 9 บาท ท่านคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ ราคา พอจะทำกำไรเยอะไหมครับ ท่านก็ลองพิจารณาเข้าช้อนดูนะครับ โดยมี volume เข้ามานะครับเป็นสีเขียวนะครับ 5 อยู่ที่ 7.21 million นะครับ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นไปที่ 49 นะครับ แล้วก็ MACD ก็ sideway นะครับ เกือบจะชน เกือบจะไปยืนบนเส้น zero แล้วนะครับ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับ CCET นะครับ เมื่อมันจะเป็นไปตามวัฏจักรของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดนะครับ ก็วิ่งขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็วิ่งลงมาชนแนวต้าน แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็รู้แล้วว่าเวลาเก็งกำไรคือเราจะต้องเก็งกำไรจากจุดแนวรับต่ำสุด แล้วก็ทนถือให้ราคาไปทำกำไรที่จุดแนวต้านสูงสุดนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ นี่คือจังหวะทำกำไรนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัว OR นะครับ OR นี่ก็ถือว่ากำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ ราคานะครับมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 80.13 million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.40 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 10 บาท 90 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 19% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 5% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.93% นะครับ PE อยู่ที่ 16.47 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.81% มี EPS 0.64 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับ OR นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็ดูเหมือนว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ ราคา sideway มาทางด้านข้าง และตอนนี้พยายามยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ โอกาสจะเด้งขึ้นไป แล้วก็ถ้าดูจากแนวโน้มสูงสุดเขาจะไปจังหวะไปทดสอบแนวต้านใกล้ๆที่เส้น Bollinger Band ด้านบนนะครับ สูงสุดก็คือ 11.45 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 10.90 นะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 10.45 บาท และโอกาสที่จะขึ้นไปที่เส้น2ร้อยวันต่อนะครับ ถ้าเกิดสามารถทะลุแล้วก็ sideway ขึ้นไปได้นะครับ จะไปทดสอบที่ 14 บาทจุด37 สตางค์นะครับ อันนี้ก็ ท่านก็พิจารณาดูนะครับ ก็วางแผนดูนะครับ ถ้าเกิดเข้าตอนนี้ราคาจะต้องกัดฟันทนถือไปที่ 14 บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับมี volume เข้านะครับ ที่ 15.45 million แล้ว RSI ก็ชี้ขึ้นไปที่ 48 นะครับ เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของการพุ่งกลับขึ้นมานะครับ MACD ก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ OBV ก็กำลังชี้กลับขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน มี parabolic SAR จุดไข่ปลาจุดแรกของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆย้อนกลับไปมีการ turnaround ราคาขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็เป็น OR ที่น่าสนใจนะครับ จังหวะนี้นะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับก็คือ TRKTB นะครับ KTB เช้านี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 73.91 million นะครับ โดยวันนี้บวกขึ้นไปถึง 0.30 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 24.30 บาทนะครับ โดยนะครับ KTB ยังคงเป็นจังหวะ sideway บวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 15% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 6.5% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 4.29% นั่นเองนะครับ มี PE ที่ 7.65 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.44%มี EPS 3.14 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.55 บาทนะครับของ Sector Bank นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของการเข้าเก็งกำไรของราคา ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาแนวรับเริ่มต้นนะครับที่ 24.30 บาทนะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็แนวต้านทำกำไรสูงสุดจะไปที่กรอบ linear regression ด้านบนที่ราคาประมาณสัก 25 บาท 50 สตางค์หรือ 25 บาทจุด20 สตางค์นั่นเองนะครับ ท่านอยากจะได้กำไรนี้ก็ต้องอดทนถือต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้นและราคาจะขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นได้จาก volume เข้ามานะครับ มี volume 18 15.08 million นะครับ ตัว RSI กำลังชี้ขึ้นไปที่ 60 นะครับ ตัว MACD นะครับยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero และ sideway up ขึ้นไป OBV ก็ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคายังยืนยันว่าเป็นขาขึ้นและทำกำไรได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับสำหรับ KTB นะครับ ถัดมาตัวที่สุดท้ายของวันนี้นะครับคือตัวที่ 5 นะครับก็คือตัว CPN นะครับหรือ Central พัฒนานะครับ CPL นะครับราคาบวกลบนะครับราคาติดลบอยู่ 0.25 สตางค์นะครับโดยมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 72.08 million นะครับราคาอยู่ที่ 49.75 สตางค์นะครับโดยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1%นะครับ PE อยู่ที่ 13.41 เท่านะครับ มี yield ที่ 4.20%มี EPS ที่ 3.73 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 2 บาท 10 สตางค์นั่นเองสำหรับตัว CPN นะครับ ไปดูจังหวะว่าจะเข้าเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ จังหวะของ CPN นะครับ เป็นแนวโน้มเช่นไรจังหวะกราฟนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ ดูจากแนวโน้มก็เห็นว่าราคากำลัง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ราคาต่ำกว่าเส้น200วัน แต่ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แต่ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะย่อลงมา แล้วก็มี volume เป็นสีแดงคือ volume ขายนะครับ มี volume ขายทั้งสิ้นอยู่ 3.6 million นะครับ โดย RSI Sideway ออกด้านข้างถึง Sideway Down นะครับที่ 45 นะครับ โดย MACD ก็ยังคงต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ถือว่ายังไม่ดี ถือว่าราคายังคง sideway นะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway แต่ด้านข้างเช่นเดียวกัน ถือว่าตอนนี้ราคา sideway ออกด้านข้าง แต่ว่าดูจังหวะแล้วมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่ามีอะไรครับ มี parabolic SAR รองรับนะครับอยู่ด้านล่าง ราคาก็ย่อลงมาแต่มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ จนกว่าที่จะปรับ เกณฑ์ของกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ ดูเหมือนว่าแนวต้านด้านแรกก็คือจะไปชนเส้น ด้านบนของกรอบ linear regression ที่ราคา 52 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ต้องการที่จะทำกำไรในจังหวะนี้ต้องราคาขึ้นไปที่ 52 บาทก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าย่อลงมาท่านก็อาจจะช้อนนะครับ เพราะว่า CPN นั้นก็เป็นจังหวะ คือยังไงจะต้องมีกำไรนะครับสำหรับ CPN นะครับถ้าบริหารดีๆนะครับ คือจังหวะนี้ต้องมีกำไรแล้วก็จะค่อยๆราคาก็จะเพิ่มกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราดูจากจุดนี้ก็เห็นว่าราคาย่อลงมาก็ควรเข้าช้อน แต่ถ้าราคาพุ่งขึ้นไปก็น่าจะคัด หรือว่าตั้งจังหวะคัดทำกำไรนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูดีๆนะครับ ด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ นี่ก็คือหุ้น 5 ตัวที่เรานำมาเรียนให้ท่านทราบในช่วงเช้าของการนำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นแต่ละตัวของนักลงทุนทั้งสิ้นของทางตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แนวโน้มเช่นนี้ มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างมากที่เราจะทำกำไรนะครับ เนื่องจากว่ามีเม็ดเงินเข้าไป และเม็ดเงินก็คือ volume มากๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินหรือ volume คือพระเจ้านะครับ เมื่อ volume เข้าราคาต่างๆ ก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไป แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็ฉุดเซ็ตให้พุ่งขึ้นไปอยู่นั่นเองนะครับ ก็ ฝากท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูอย่างรอบคอบหลายๆด้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ไว้มาพบกันกับคลิปแนวโน้มการวิเคราะห์ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ มีสิ่งใดที่เราพอจะรู้ลึกรู้จริง เราก็จะนำมาเล่าให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกันโดยทั่วไปนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ